น้องคะ แนะนำครีมให้ลูกสาวพี่หน่อยค่ะ
อยากได้ครีมประมาณไหนคะ
เอาที่แบบใช้แล้วหน้าไม่มันทำให้หน้าไม่เป็นสิวค่ะ
แนะนำตัวเนี้ยค่ะ
อันนี้ดีแล้วเหรอคะ อยากได้แบบดีๆกว่านี้ค่ะ
ถ้าดีๆก็800-900อะค่ะ
น้องคะ
ค่ะคุณพี่
อันนี้มีแบบซองไหมคะ
แบบซองเหรอคะ
ปกติพี่เดินแต่ไอคอนสยามสยามพารากอนที่มาเที่ยวอะค่ะ พี่ก็เลยอยากเอาไปใช้ชั่วคราวค่ะ
หรอคะ
เท่าไหร่คะเจ๊
790 กับ 650 ค่ะ เป็น 1,440 ค่ะ
โอ้ยปวดท้อง
มะเหมี่ยวถุงไซส์เล็กหมดไปเอามาให้พี่หน่อย
อ๋อได้ค่ะ โอ้ยนี่ค่ะถุง
Thank you จ้า
โอ้ย
มะเหมี่ยวเอารองพื้นมาเติมหน่อยนะหมดแล้วเนี่ย
โอ้ยค่ะค่ะ โอ้ย โอ้ย
พี่คะครีมตัวนี้มีอีกไหมคะอ๋อมะเหมี่ยวไปดูของให้ลูกค้าหน่อยสิ
อ๋อได้ค่ะ โอ้ยปวดท้องไม่ไหวแล้ว
อ่ะมะเหมี่ยวไปนั่งอะไรอยู่นั่นเป็นอะไรน่ะ
หนูปวดท้องค่ะ
ปวดท้องปวดตั้งแต่เมื่อไหร่
ปวดตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ
แล้วทำไมไม่บอกไหวไหมกลับบ้านไหมไปหาหมอไหม
หนูไม่กล้าบอกไม่อยากกลับบ้านกลัวโดนหักเงิน
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกไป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 หาหมอหน้าซีดหมดแล้วนั่น
แต่ว่าหนูจะโดนหักเงินไหมคะ
ไม่หักหรอกไปหาหมอแล้วก็เอาใบรับรองแพทย์มานะ
ค่ะขอบคุณนะคะ พี่คะหนูเอาเหรียญมาแลกค่ะ
อ๋อได้เลยเท่าไหร่จ๊ะเนี่ย
1,000ค่ะพี่ไม่ต้องนับนะคะหนูนับมาแล้ว
เดี๋ยวพี่นับอีกรอบเพื่อความชัวร์1 2
พี่หนูนับมาแล้วยังไงก็ครบแน่นอนค่ะ หนูรีบค่ะเร็วๆไม่ต้องนับค่ะเอามาให้หนูเลยหนูจอดรถขวางทางอยู่นั่นน่ะ
อ๋อโอเคโอเค1,000นะ นี่จ้ะ
ขอบคุณค่ะพี่
แค่นี้เนี่ยเหรอ1,000เฮ้ยขาดอีกตั้ง500น้อง
สวยนะ
เจ๊คะนี่ลดได้ไหมคะ
ลดไม่ได้ของซื้อของขายจะมาลดง่ายๆได้ยังไง
หนูมี110 บาทอะเจ๊
เศรษฐกิจยิ่งไม่ดีอยู่บาท2 บาทก็กำไรนะถ้าไม่มีเงินก็ไม่ต้องซื้อออกไปเลย
ไม่เอาก็ได้นะ
สวัสดีค่ะเจ๊
มาอะไร
มาเช็คของค่ะ มีอะไรขาดไหมคะ
เดือนหนึ่งแล้วเหรอขายของยังไม่ได้เลย
เดือนหนึ่งแล้วค่ะเจ๊ขอเช็คของหน่อยนะคะ
ขายของก็ไม่ดีของก็แพงเซลล์ก็มาอยู่นั่นแหละ
เจ๊คะสุดท้ายราคาเหลือขวดเดียวสั่งเลยไหมคะ
เอ้าก็เหมือนไม่ได้ขายทำไมมันหมด
สั่งเลยไหมคะ ตอนนี้มีโปร2แพ็คแถม1แพ็คนะคะ
2แพ็คแถม2เลยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ค่ะ บริษัทจัดโปรมาแบบนี้นะคะ
ไปบอกเจ้านายเธอเลยนะที่จะขายของน่ะให้มันใจใหญ่กว่านี้หน่อยอะไรลดได้ก็ลดอะไรแถมได้ก็แถม
ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีค่ะเจ๊เห็นใจกันหน่อยนะคะ คนละครึ่งทางเนาะเจ๊เนาะ
งกขนาดนี้ใครจะอยากซื้อของด้วย
วันนี้เจ๊รับกี่แพ็คดีคะ
ไม่รับไม่รับขอลดแค่นี้ก็ไม่ได้ขอสองแถมสองก็ไม่ได้
สรุปวันนี้ไม่รับใช่ไหมคะ
ไม่มีฉันก็ไม่ขาย
วันนี้จะมาบอกเคล็ดลับทำยังไงให้ผมตรงสวยสุขภาพดี เซรั่มบำรุงผมโรแลนตัวนี้ขาดไม่ได้เลยต้องใช้ตลอด เวลาสระผมเสร็จเราก็ใช้ไดร์เป่าผมซูเปอร์วีตัวนี้เขาจะปล่อยประจุลบช่วยลดไฟฟ้าสถิตไม่ให้ผมชี้ฟูเครื่องหนีบที่เราใช้ก็ต้องเลือกให้ดีๆนะทุกคน
ได้ และ
ของเราใช้เป็นเครื่องหนีบซูเปอร์วีนาโนตัวนี้เป็นรุ่นถนอมเส้นผม ใช้เครื่องหนีบตัวนี้ผมไม่แห้งไม่เสียหนีบแล้วผมดูเงาสวยขึ้นมาอีกด้วย และเขายังช่วยไม่ให้ผมสูญเสียความชุ่มชื้นเวลาหนีบ อันนี้ชอบมากๆ เพราะหนีบออกมาแล้วมันทำให้ผมมีน้ำหนักดูสุขภาพดี ใครสนใจไอเทมผมสวยทั้ง
ดี
3 ตัวจิ้มตะกร้าด้านล่างได้เลยค่ะ
มะเหมี่ยวมารับตังจ้า
ขอบคุณค่ะ ทำไมเงินหนูได้แค่นี้ล่ะคะ ขาดไป500
เอาก็หักวันที่หนูหยุดไงจำไม่ได้เหรอ
ก็วันนั้นหนูไม่สบายนะคะ หนูก็โทรมาลาเจแล้วนี่ ตามกฎหนูก็มีสิทธิ์ลาได้ไม่ใช่เหรอคะ
ลาได้แต่ต้องแจ้งล่วงหน้า3 วันค่ะถึงจะไม่ถูกหักเงิน
แล้วใครจะไปรู้ล่วงหน้าล่ะคะว่าตัวเองจะป่วย
ก็ใช่ไง
ก็นั่นไงคะ แล้วเจ๊จะหักเงินหนูทำไม
กฎก็คือกฎนะมะเหมี่ยวทำงานที่ไหนก็ต้องยอมรับกฎของที่นั่นให้ได้
โอเคค่ะ หักก็หัก
คิดเงินค่ะ
เอ้าทำไมได้เอาใส่กระเป๋าคะ ตะกร้าอยู่ตรงนู้นนะคะ มารอบหน้าใส่ตะกร้านะคะ
เอ้า มีตะกร้าด้วยเหรอคะ ไม่รู้ว่ามี
มีค่ะลูกค้า ขอบคุณนะคะ
ป้านกลูกค้าคนเมื่อกี้ขโมยของ
เฮ้อไม่ได้ขโมย
แต่เขาเอาของใส่กระเป๋า นิวเห็นจริงๆป้านก
เฮ้อลูกค้าแค่หาตะกร้าไม่เจอถือของแล้วมันหนักก็เลยเอาใส่กระเป๋า
ฮะตะกร้าอยู่หน้าประตูแต่หาไม่เจอ งงมากแม่ อายุเยอะขึ้นผิวก็หมองคล้ำแถมปัญหาผิวเหี่ยวย่นก็ตามมาอีกขนาดนี้แล้วใช้ตัวไหนก็ไม่ค่อยจะเห็นผลแต่เห็นน้องที่ร้านใช้วัสลีนโปรเดอร์มาสูตร
อีก ผล
3 แล้วผิวกระจ่างใสขึ้นก็ว่าจะลองใช้ดูหน่อยนี้ช่วยลดปัญหาผิวหมองคล้ำสะสมช่วยให้ผิวกระจ่างใสขึ้นแบบนี้จะรออะไรล่ะก็ต้องจัดเลยสิคะแต่ถ้าใครที่มีปัญหาผิวหย่อนคล้อยผิวขาดความกระชับแบบนี้แนะนำให้ใช้วัสลีนโปรเดอร์มาสูตร
ตัว เห็น
6 ด้วยตัวนี้เขาจะช่วยลดเลือนริ้วรอยลดปัญหาผิวหย่อนคล้อยช่วยให้ผิวดูกระชับใครสนใจทั้ง2สูตรกดสั่งในตะกร้าสีส้มเลยค่ะ
เพราะ ขึ้น
เจ๊สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นยังไงบ้างคะลูกค้าเยอะไหม
ก็มาเรื่อยๆค่ะเจ๊
ดีเลยค่ะ เอาสเปรย์น้ำแร่หมดเอามาเติมหน่อยนะคะ
ค่ะ
ทำไมพื้นมีแต่ฝุ่นไปเอาไม้กวาดมากวาดหน่อยนะพี่พร
ค่ะ
พี่พรกวาดร้านแล้วไปซื้อข้าวให้เจ๊หน่อยนะคะ หิวข้าวมากเลย
เจ๊คะพี่ตำแหน่งเป็นแคชเชียร์นะ
แล้วยังไงคะ
แคชเชียร์มันก็ต้องคิดเงินอย่างเดียว เจ๊จะมาใช้พี่ทำอย่างอื่นได้ยังไงคะ
งานในร้านก็ต้องช่วยๆกันค่ะ
เจ๊รับสมัครตำแหน่งแคชเชียร์พี่ก็มาสมัครเป็นแคชเชียร์
เป็นแคชเชียร์แล้วจะช่วยงานอย่างอื่นไม่ได้เลยเหรอคะ
ไม่ได้ตำแหน่งแคชเชียร์ก็คือแคชเชียร์สิ ถ้าจะมาใช้มั่วแบบนี้พี่ลาออก ตายแล้วเธอมาขับรถชนรถฉันได้ยังไง ขับรถไม่ดูตาม้าตาเรือเลย ดูสิรถฉันเป็นรอยหมดเลยต้องรับผิดชอบนะ
เจ๊ครับ ขอโทษครับ ให้ผมรับผิดชอบยังไงครับ
ต้องรับผิดชอบสิ ค่าซ่อมก็ประมาณ1,500จ่ายมาเลย
ผมเพิ่งมาสมัครงานครับ ผมยังไม่มีเงินเลยครับ
งั้นก็มาทำงานใช้หนี้ฉันเลย1 อาทิตย์
ครับครับได้ครับ
กวาดบ้านเสร็จทำไมไม่ถูบ้านก่อน
ครับผมได้ครับ
เหลืออีก6 วันเธอต้องมาทำอย่างนี้ทุกวันนะ
ครับได้ครับเจ๊ครับ ผมทำงานถึง1 อาทิตย์นั้นนะครับ
จ้าโอเคจ้าอะเจ๊เอาทิปให้500นะ ร้านสะอาดขึ้นเยอะเลย ทีหลังก็ขับรถระวังหน่อยนะหนุ่มนะ
ขอบคุณครับ
พรุ่งนี้จะเอามอเตอร์ไซค์มาทำงาน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ๊ยอะไรของแกเนี่ยแกเป็นอะไร
ตอนเนี้ยฝุ่น PM 2.5 มันเยอะมาก
เอ้า ก็ช่วงนี้น้ำมันมันแพงอ่ะ แกก็ต้องเข้าใจพี่หน่อยสิ
ระหว่างเงินกับสุขภาพจะเลือกอะไร
ฉันก็ต้องเลือกเงินสิคะ ฉันน่ะไม่อยากอดตุย แกเป็นอะไร เป็นอะไร
เอาอันนี้ไปใช้ ถ้าจะขี่มอไซค์อ่ะ
ถึงพี่จะแก่ไปหน่อย แต่พี่ก็ยังอร่อยอยู่นะจ๊ะ
ไอเทมเด็ดที่สงกรานต์เนี้ยต้องมีติดกระเป๋า ตัวแรกเป็น cushion CHY ปกปิดกันน้ำกันเหงื่อกันแดด ครบจบในซองเดียว ทาแล้วผิวเนียนสวย โดนสาดน้ำก็ไม่กลัวค่ะ อีกหนึ่งตัวที่สำคัญมากๆขาดไม่ได้เลยก็คือกันแดด แนะนำแบบสเปรย์เพราะฉีดซ้ำระหว่างวันได้ง่าย และสเปรย์ล็อกเมคอัพที่ช่วยล็อกเครื่องสำอางให้ติดทนนานไม่เยิ้มไม่มันระหว่างวันด้วย ไอเทมที่จะทำให้ผิวหน้าเนียนกิ้งไม่เยิ้มไม่มันระหว่างวัน แป้งฝุ่น Dazzle Me ตัวนี้ช่วยควบคุมความมันได้ดีมาก ช่วยเบลอผิวและรูขุมขนได้เนียนสุดๆ และอีกหนึ่งตัวที่คุมมันได้ดีมากคือสเปรย์ล็อกเมคอัพของเขา ตัวนี้ช่วยให้ผิวหน้าชุ่มชื้นล็อกเมคอัพให้ติดทนทั้งวันและคุมมันได้ดีอีกด้วย ผิวใสไม่มันเมคอัพเป๊ะตลอดวันต้องมี 2 ตัวนี้ติดกระเป๋านะจ๊ะ
รู้ตัวอีกทีก็รักเธอไปแล้วและฉันก็ไม่แคล้วต้องคิดถึงเธออย่างคนบ้า จู่ๆใจก็เพลอมันลืมมาพูดชื่อเธอก็มันอยากจะคิดว่าจะไหวแต่สุดท้ายทนไม่ไหวแค่ที่พักที่
โอ๊ยเต๋าไม่แกล้งฉันสักวันจะได้ไหม
ก็แกล้งเธอมันสนุกอะ
เลิกยุ่งกับฉันสักทีเถอะฉันรำคาญ
งู
เธออีกแล้วเหรอ
พี่อีกแล้วเหรอ
พี่พร พี่พร
มีอะไรนิว
เต๋ามันมาแกล้งนิวอีกแล้วพี่พร
ฉันบอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่ามาแกล้งน้องสาวฉันไอเด็กกำพร้า
สมน้ำหน้า
ไม่ยุ่งก็ได้หรอก
หลบนี่มันโต๊ะเรียนฉัน
นี่มันก็โต๊ะเรียนเรา
ได้ไงอ่ะ
ครูให้นั่งตามเลขที่
ฮะ
นี่เก้าอี้เธอ
นี่มันเวรกรรมอะไรของฉันเนี่ย เธอตัดผมฉันทำไมเต๋า
เออ
แกล้งฉันได้ไหม
โอ้ยแค่เล็มผมแตกไปให้จะโกรธอะไรนักหนา
เธอรู้ไหมว่าเธอคือคนที่น่ารำคาญที่สุดในชีวิตฉันอย่ามายุ่งกับฉันอีกฉันเกลียดเธอ
เป็นอะไรนิวเห็นเศร้ามาหลายวันแล้ว
เต่าไม่มาเรียนหลายวันแล้วอ่ะพี่พร
เอ้าก็ดีแล้วสิให้มันหายไปนานๆเลยจะได้ไม่มีใครแกล้ง
นั่นสิ ก็ดีแล้วนี่ เต๋าเธอมาตากฝนทำไม
เธอมาได้ไง
ครูให้ฉันมาดูเพราะว่าไม่เห็นเธอไปโรงเรียนหลายวันแล้ว
เราต้องหาเงินจ่ายค่าน้ำค่าไฟอ่ะ
เดี๋ยวก็ไม่สบายหรอก เต๋าเธอต้องดูดีๆนะเพราะว่าใกล้จะสอบแล้ว เต๋า นี่เธอไม่ได้ฟังที่เราพูดเลยใช่ไหมเนี่ย
แล้วตัวคนเดียวไม่รู้จะเรียนไปทำไม
ถ้างั้นก็กลับไปเลยไปเสียเวลาเรามากเลย
เรียนก็ได้อ่านให้เราฟังใหม่หน่อยสิ
นิวเร็วๆสายแล้วเดี๋ยวไม่ทันเรียน
นิวครับ
เต๋า
เดินไปเรียนด้วยกันไหม
เอ้าทำไมไปด้วยกันปกติเห็นกันทีไรทะเลาะกันทุกที
โอ้โทษครับผม คุณเคยเห็นผู้ชายคนนี้ไหม
นี่มันเต่านี่
นิวส่งลูกไปโรงเรียนแล้วเหรอ ผมไปทำงานก่อนนะคุณรออยู่บ้านนะ
มิทีนฉันอยากออกไปทำงานบ้าง
จะไปทำทำไมอยู่บ้านดีแล้วผมเลี้ยงคุณกับลูกได้ผมไปทำงานก่อนนะครับ
เฮ้ยวันๆอยู่แต่บ้านได้ออกไปข้างนอกก็แค่ตอนรับลูกกับส่งลูกไปโรงเรียนเบื่อไปช้อปปิ้งดีกว่า น่ารักจังตัวเท่าไหร่นะ ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
แม่ค้าอยู่ไหนนะ
ผมเป็นเจ้าของร้านเองครับ
เหรอคะ
ครับ
นิวผมเลิกงานแล้วครับนิว นิว นิว
พ่อครับแม่ไปไหนครับพ่อ
แม่ทิ้งเราไปแล้วลูก
ผมคิดถึงแม่
เดี๋ยวพ่อจะไปตามหาแม่ให้เจอนะ นิวทำไมทิ้งพี่ไป
วันนี้อาหารอร่อยมากเลยค่ะวันหลังพาไปอีกหน่อยนะคะ
ฮะ นั่นนิวหรือเปล่า นิว นิว นิว
มิทีน
เอ้า นิว มาอยู่นี้ได้ยังไง ทิ้งลูกกับพี่มานี่ได้ยังไง
ปล่อยฉัน ฉันมีแฟนใหม่แล้ว
นิวทำแบบนี้ได้ยังไง
ฉันเบื่อ ฉันเบื่อชีวิตจืดชืด อยู่แต่ในห้อง ปล่อยให้ฉันมีชีวิตใหม่ที่ดีเถอะ เธอกลับไปซะ
พ่อแล้วแม่ล่ะครับ
แม่ทิ้งเราไปแล้วลูก